เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.มาโนช เพ็ชรชู ประธานกลุ่มสุราษฎร์พัฒนา พร้อมคณะทำงาน ได้เดินทางไปให้กำลังใจนางอำพันธ์มากบุญ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง บ้านหนองหญ้าปล้อง ตำบลนาใต้ อำเภอบ้านนาเดิม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในการประกวดกองทุนแม่ของแผ่นดิน ซึ่งในจังหวัดสุราษฎร์มีทั้งสิ้น สี่ หมู่บ้านที่เข้ารอบ
โออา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  โออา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 โอ อา ยกทิ้งนังกระทังทิ้งนอนกะปิใส่หน่อยถ้ามันอร่อยถึงใจ ฉันคือว่าแม่สมลิ้นละผักกันจิ้มแบ่งกันใช้
ศักดิ์โอสวัสดิ์นะครับพนักงานจังหวัดนะครับวันนี้ได้ ทำหน้าที่เป็นประธานนะครับ ท่านที่สองนะครับ คุณสนิตาสุนิตานะครับวงสวัสดิ์นะครับ น้องขวัญน้องขวัญรู้จักกันดีนะครับเป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการของปปสภาคแปดนะครับท่านที่สามก็คือปลัดภาคภูมินะครับเทพกำเนิดนะครับ นี้ มาจาก ศูนย์ยาเสพติดจังหวัดนะครับพูดย่อๆนะครับแทนปลัดเดชานะครับท่านต่อไปก็คือท่านมาแทนประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับจังหวัดนะครับท่านเป็นรองประธานท่านผู้ใหญ่ประสิทธิ์นะครับอ่ำน้อย นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งครับเป็นเป็นผู้ช่วยเลขานุการนะครับเคยเป็นคืออยู่บ้านนาเดิมนะครับคุณสมยศคงทองนะครับ ครับแล้วก็ผมนายธนิตเลขานุกิจนะครับตำแหน่งผู้ราชการกลุ่มงานสารสนเทศนะครับสำนักงานพัฒนาจังหวัดนะครับก็ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเลขานุการ
นางอำพันธ์มากบุญ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง บ้านหนองหญ้าปล้อง ตำบลนาใต้ อำเภอบ้านนาเดิม จังหวัดสุราษฎร์ธานี
แล้วก็ได้ทำกันไข่เจียวกันหัวฟูหมดนะคะวันนั้นเด็กๆก็ชอบนะคะข้าวไข่เจียวร่วมกับท่านปลัดอาภรณ์และก็ท่านนายกท่านรองนายกนะคะก็เขาก็ได้จัดหายิ่งใหญ่
ก็สวัสดีนะครับพี่น้องบ้านหนองหญ้าปล้องนะครับอำเภอบ้านนาเดิม ครับขอบคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับผู้นำ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกท่านนะครับที่มาต้อนรับนะครับ